น้องสาวก็ กำลังจะทำน้ำยาขนมจีน ในนะคะ แล้ว กล่องนั้นก็คือเขาก็กินกันเรียบร้อยแล้วนะคะแม่วาก็เลย เก็บไว้1กล่องเล็กไว้ทำคลิปนะคะ ไปเรื่อยๆก็ประมาณ4 ชั่วโมงนะคะ กล่องนี้เขาจะแกะแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆใครที่รอไม่ได้ กล่องนี้เขาจะแกะแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆใครที่รอไม่ได้ก็ หน้าทุเรียนก็ต้องกินทุเรียนนะคะทุกคน เห็นเพื่อนๆกินแล้วก็ อยากกินบ้าง ต่อที่โคราชนะคะก็อยากมาเที่ยวเนาะรู้ว่าแม่อยากมาแต่ก็เด็กๆปิดเทอมก็ไม่ได้มาสักทีเด็กๆเขาก็อยากมานะคะ เมื่อเช้าคืนได้มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะเลิกงานก็มาช่วงเย็นนะคะ มารับงานที่สระบุรีก็เลยมา พักผ่อนชายนะคะกินแล้วนะเนี่ยกินกล่องใหญ่ไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่ไหวเดี๋ยวขากลับก็แวะไปซื้อได้นะ ซื้อกันไหม เพราะว่าเขาเลือกก็ หน้าทุเรียนก็ต้องกินทุเรียนนะคะทุกคน เห็นเพื่อนๆกินแล้วก็ อยากกินบ้าง หน้าทุเรียนก็ขอทำคลิปทุเรียนสักคลิปหนึ่งนะคะ อีก200 <laughs> มีคนมาขอแบ่ง ก็ หน้าทุเรียนก็ต้องกินทุเรียนนะคะทุกคน เห็นเพื่อนๆกินแล้วก็ อยากกินบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนพบกันเช่นเคยนะคะคลิปนี้แม่วาจะพาไปกินทุเรียนนะคะ เราก็เลยพาไป ซื้อของเล่นแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า สวัสดีค่ะทุกคนพบกันเช่นเคยนะคะคลิปนี้แม่วาจะพาไปกินทุเรียนนะคะ เราจะโตไปด้วยกันนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ น้องสาวก็ กำลังจะทำน้ำยาขนมจีน หน้าทุเรียนก็ขอทำคลิปทุเรียนสักคลิปหนึ่งนะคะ ไม่กินเยอะเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ เดี๋ยวกินขนมจีนไม่ได้ เดี๋ยวคนทำแกะไว้ให้เราเลือกเลยนะคะว่าเราจะเอาภูไหนนะคะเฉพาะเนื้อ กิโลละ490นะคะก็แล้วแต่ใครจะเอาเนื้อไหนกรอบนอกนุ่ม ไม่กินเยอะเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ เดี๋ยวกินขนมจีนไม่ได้ เดี๋ยวคนทำไก่นะคะเพื่อนๆ ก็สามารถไปเลือกเอาในตู้เย็นได้เลยหรือถ้าใครที่รอได้ก็เขาก็จะแกะให้ใหม่ๆเลยนะคะ แกะออกมาเป็นภูแต่เสียดายแล้วพอช่วงบ่ายแม่ว่าก็เด็กๆเขาอยู่ที่บ้าน แม่ว่าก็ไปซื้อทุเรียน แล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้เด็กๆกินกันนะคะ แล้วพอช่วงบ่ายแม่ว่าก็เด็กๆเขาอยู่ที่บ้าน แม่ว่าก็ไปซื้อทุเรียน แล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้เด็กๆกินกันนะคะ มา เฉพาะเนื้อนะคะ1 กล่อง แล้วก็อีก1 กล่องใหญ่1ชายนะคะกินแล้วนะเนี่ยกินกล่องใหญ่ไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่ไหวเดี๋ยวขากลับก็แวะไปซื้อได้นะ ซื้อกันไหม เพราะว่าเขาเลือกแกะไว้ให้เราเลือกเลยนะคะว่าเราจะเอาภูไหนนะคะเฉพาะเนื้อ กิโลละ490นะคะก็แล้วแต่ใครจะเอาเนื้อไหนกรอบนอกนุ่ม ไม่กินเยอะเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ เดี๋ยวกินขนมจีนไม่ได้ เดี๋ยวคนทำ ตั้งใจว่าจะออกจากโคราชก็ประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ก็ถึงกรุงเทพก็ประมาณ3 ชั่วโมงกว่านะคะบางทีถ้าเราหยุดพักก็คืนได้มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะเลิกงานก็มาช่วงเย็นนะคะ มารับงานที่สระบุรีก็เลยมา พักผ่อน อีก200 <laughs> มีคนมาขอแบ่ง แกะไว้ให้เราเลือกเลยนะคะว่าเราจะเอาภูไหนนะคะเฉพาะเนื้อ กิโลละ490นะคะ ก็แล้วแต่ใครจะเอาเนื้อไหนกรอบนอกนุ่มแกะไว้ให้เราเลือกเลยนะคะว่าเราจะเอาภูไหนนะคะเฉพาะเนื้อ กิโลละ490นะคะก็แล้วแต่ใครจะเอาเนื้อไหนกรอบนอกนุ่ม ทำคลิปไม่ทันหมดก่อน1 กิโลก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็คนละหมุกคนละหมับก็หมดแล้วนะคะเราก็เลยพาไป ซื้อของเล่นแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า แกะไว้ให้เราเลือกเลยนะคะว่าเราจะเอาภูไหนนะคะเฉพาะเนื้อ กิโลละ490นะคะ ก็แล้วแต่ใครจะเอาเนื้อไหนกรอบนอกนุ่มแล้วพอช่วงบ่ายแม่ว่าก็เด็กๆเขาอยู่ที่บ้าน แม่ว่าก็ไปซื้อทุเรียน แล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้เด็กๆกินกันนะคะ นะคะ เราจะโตไปด้วยกันนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ ไปนะคะเพื่อนๆ ทำคลิปไม่ทันหมดก่อน1 กิโลก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็คนละหมุกคนละหมับก็หมดแล้วนะคะเมื่อคืนได้มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะเลิกงานก็มาช่วงเย็นนะคะ มารับงานที่สระบุรีก็เลยมา พักผ่อน ไม่กินเยอะเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ เดี๋ยวกินขนมจีนไม่ได้ เดี๋ยวคนทำ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โคราชนะคะเพื่อนๆ ก็อีกสักพักก็น่าจะเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โคราชนะคะเพื่อนๆ ก็อีกสักพักก็น่าจะเดินทางกลับนะคะ ทำคลิปไม่ทันหมดก่อน1 กิโลก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็คนละหมุกคนละหมับก็หมดแล้วนะคะเราก็เลยพาไป ซื้อของเล่นแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า ก็สามารถไปเลือกเอาในตู้เย็นได้เลย หรือถ้าใครที่รอได้ก็เขาก็จะแกะให้ใหม่ๆเลยนะคะ แกะออกมาเป็นภูแต่เสียดาย ตั้งใจว่าจะออกจากโคราชก็ประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ก็ถึงกรุงเทพก็ประมาณ3 ชั่วโมงกว่านะคะบางทีถ้าเราหยุดพัก ก็มากินทุเรียนกับแม่วากันนะคะ ชิมก่อนนะคะ วันนี้ก็ จัด น้องสาวก็ กำลังจะทำน้ำยาขนมจีน คืนได้มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะเลิกงานก็มาช่วงเย็นนะคะ มารับงานที่สระบุรีก็เลยมา พักผ่อนไว้มา กินกับเพื่อนๆนะคะ เราก็เลยพาไป ซื้อของเล่นแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า หวานจัง อร่อย แล้วพอช่วงบ่ายแม่ว่าก็เด็กๆเขาอยู่ที่บ้าน แม่ว่าก็ไปซื้อทุเรียน แล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้เด็กๆกินกันนะคะ ก็เด็กที่นี่ทุกคนกินเป็นทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพบกันเช่นเคยนะคะคลิปนี้แม่วาจะพาไปกินทุเรียนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันเช่นเคยนะคะคลิปนี้แม่วาจะพาไปกินทุเรียนนะคะ น้อยใจ อีก200 <laughs> มีคนมาขอแบ่ง ลูกชายนะคะกินแล้วนะเนี่ยกินกล่องใหญ่ไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่ไหวเดี๋ยวขากลับก็แวะไปซื้อได้นะ ซื้อกันไหม เพราะว่าเขาเลือกกิโลนะคะ1 กิโลแล้วก็กล่องเล็กไว้ทำคลิป กิโลนะคะ1 กิโลแล้วก็กล่องเล็กไว้ทำคลิป หน้าทุเรียนก็ขอทำคลิปทุเรียนสักคลิปหนึ่งนะคะ ชายนะคะกินแล้วนะเนี่ยกินกล่องใหญ่ไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่ไหวเดี๋ยวขากลับก็แวะไปซื้อได้นะ ซื้อกันไหม เพราะว่าเขาเลือกกิโลนะคะ1 กิโลแล้วก็กล่องเล็กไว้ทำคลิป กิโลนะคะ1 กิโลแล้วก็กล่องเล็กไว้ทำคลิป หน้าทุเรียนก็ขอทำคลิปทุเรียนสักคลิปหนึ่งนะคะ